ทุกคนวันนี้เรียมจะมากินทุเรียนหมอนทองจ้านี่ สีมันอาจจะไม่ค่อยเหลืองแบบเหลืองทองเท่าไหร่นะทุกคนเพราะว่ามันเป็นทุเรียนน่าจะวายแล้วแหละ มากินกันเลย วันนี้มาพามาแบบเปลี่ยนบรรยากาศจ้ะ มาที่สวนสวนแคคตัสของเรียมเอง อืม อืม หวานเกินบอกว่าไม่หวานอะ หวานมากทุกคน สีมันเหมือนไม่ค่อยเหลืองเนาะแบบ แต่รสชาติหวานมาก อืม อร่อย กี่โลอะ
สามโล
สามโล หมดเนี้ยสามโล ข้างหลังจะเป็นสวนแคคตัสแบบว่า กระบองเพชรอะเขาเรียกกระบองเพชรหรือแคคตัส
เหมือนกัน
ได้หมดแล้วแต่มันมีมีชื่อสองชื่อแหละ อืม โหอร่อยว่ะ เหมือนไม่ได้กินนานแล้วทุเรียนอ่ะ นะ ระวังเสียงดังด้วย นะ อือหือ อร่อย หวานกรอบ อืม แต่อยู่ในเนี้ย ค่อนข้างที่แบบว่า ร้อนมากเพราะว่ามันต้องใช้เป็นโรงเรือนที่แบบว่า สังกะสี <laughs> อาจจะชี้ที่มันแบบ สีใสอะเนาะแล้วมันร้อนไงทุกคน
พูดได้ไม่เป็นไร พูดได้ไม่เป็นไร
อืม บางวัน อือหือ สีไม่หวานแต่หวานมาก รอดไปสองภูอะ เหมือนจะจุกเลย อืม คนก็อาจจะบอกสีเหมือนมันไม่น่าอร่อยเลย
แต่อร่อยมาก
แต่อร่อยอ่ะ เออ อย่าตัดสินใจด้วยที่หน้าตา <laughs> หน้าตาไม่ดีแต่อร่อย อือหือ เหงื่อแตกอะ มาตอนที่มันออกเยอะๆอะ ยังได้กินแบบว่า สีเหลืองอร่ามเลยนะ แล้วคือเม็ดอันเท่าเนี้ย เห็นปะ เม็ดคือน้อยมาก วีให้หน่อย ร้อน เหมือนแบบ มันอยู่ในเตาอบอะทุกคน เออ เกือบร่วง มันเหมือนฝนจะตกมันก็เลยอบอ้าว ไม่มีล้างมือ แหมก็ พอแล้วจ้ะทุกคน กินไม่ไหวแล้ว สองภูสามภูนี่คือจุกเลยจ้ะ ถ้าเกิดใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายจ้า